ของศบตก็ได้มีการเตรียมการนะครับในการนำแผนยกระดับและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะอาดังจังหวัดสตูลเป็น World Class Southern Border Thailand The Riviera of Asia นะครับในการที่จะหารือเข้าที่ประชุมกพต.ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ครับ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าศบต.เตรียมยกระดับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเกาะอาดังจังหวัดสตูลเป็น World Class Southern Border Thailand The Riviera of Southern East Asia นะครับโดยมีแนวทางในการยกระดับการพัฒนาเกาะอาดังให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนื่องจากว่าเกาะที่มีศักยภาพสูงมากโดยทางด้านของศบต.เองก็ได้มีการเตรียมนำเรื่องเข้าหารือในที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ากพต.ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยจะมีการประชุมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ
โดยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสบต.ค่ะ ก็ได้กล่าวนะคะว่าจังหวัดสตูลได้มีกรอบแนวทางการพัฒนาจังหวัดที่ครอบคลุมพื้นที่หมู่เกาะตารุเตาตามแผนการจัดการอุทยานแห่งชาติตารุเตาพุทธศักราช 2563 ถึง 2567 ประกอบกับการผลักดันโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย หรือสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นความร่วมมือของ 3 ประเทศ โดยเริ่มขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536 โดยจากกรอบแนวทางการพัฒนาจังหวัดสตูล กรอบการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย IMTGT ค่ะ
และจากการรับฟังข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นต่างๆนะครับก็ได้มีการเห็นนะครับว่าสอดคล้องกันนะครับซึ่งในขั้นต้นก็จะมีการกำหนดให้เกาะอาดังจังหวัดสตูลเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวนะครับในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไปยังพื้นที่ตอนบนตั้งแต่จังหวัดตรังกระบี่ภูเก็ตและพื้นที่ตอนล่างไปยังเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียโดยมีแนวคิดการพัฒนาและยกระดับการพัฒนาจังหวัดสตูลโดยเน้นเรื่องของสุขภาพการท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานฮาลาลควบคู่เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากโลกมุสลิมพร้อมกับเห็นสมควรนะครับว่าเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่เพื่อที่จะเชื่อมโยงระหว่างประเทศด้วยครับ